เตที่รักจ๋าขอลอกการบ้านเลขหน่อยได้มาฉันทำไม่ทันจริงๆอ่ะ
ออฟเป็นเด็กท่าทางกวนๆแต่เป็นมิตรกำลังขอลอกการบ้านเตเด็กเรียนประจำกลุ่มที่มักจะตกเป็นเป้าหมายให้เพื่อนอีกสองคนอย่างออฟและกันสมาชิกประจำกลุ่มอีกคนในการขอลอกการบ้านตอนเช้าก่อนส่งเป็นประจำเหมือนกับในตอนนี้
ทำไม่ทันหรือว่าไม่ได้ทำกันแน่ฮะแก ไม่ต้องมาทำเป็นพูดดีหน่อยเลยหน้ากันเพราะว่าตอนนี้แกก็ลอกการบ้านข้าอยู่นี่นา
แม้ว่าออฟกับเตเด็กชายสามคนจะมีนิสัยที่ค่อนข้างต่างกันไปคนละแบบทว่าสิ่งเดียวที่ชอบเหมือนกันก็คืออนิเมะเรื่อง Attack on Titan โดยเฉพาะตัวละครเอกอย่างรีวายเป็นพิเศษที่ทั้งหล่อทั้งเท่ถึงขั้นตั้งชื่อสมาชิกกลุ่มว่าแก๊งผ่าเหล่าพิภพ
ไอ้ออฟนี่แกเติมเพชรไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ เออว่ะแต่ช่างมันเถอะก็คนมันจะเท่นี่หว่า ไอ้เสียไปเท่าไหร่แล้วกันเนี่ยกับ Attack on Titan น่ะ
ยิ่งในช่วงนี้เกม Free Fire ที่ทั้งสามนัดเล่นกันเป็นประจำกำลังมีกิจกรรมรวมทีมสำรวจสังหารไททันแถมยังมีเทรนด์แฟชั่นสุดเท่โดยอ้างอิงจากเครื่องแบบตัวละคร Attack on Titan แล้วด้วยก็ยิ่งทำให้ออฟยิ่งบ้าเห่อเป็นพิเศษ แถมออฟก็ดูเหมือนจะยังไม่ทิ้งนิสัยแบบตอนเด็กๆที่ชอบหยิบผ้าคลุมไหล่มาผูกคอเหมือนกับไอดอลในอนิเมะที่ชื่นชอบอย่างรีวายอีกด้วย
เฮ้ยไอ้กันไอ้เต้ข้าดูเท่เปล่า อะไรของแกวะเนี่ยไอ้ออฟไม่ใช่เด็กสิบขวบแล้วเปล่าวะถึงได้ผูกผ้าคลุมเป็นฮีโร่แบบเนี้ย เออดีวะ แล้วนี่เองซื้อมาใหม่เหรอเหมือนข้าจะเคยเห็นขายในตลาดมือสองอ่ะ ไม่ใช่เว้ยอันนี้ค่า pre-order ส่งตรงจากญี่ปุ่นเลยนะหมดไปตั้งหลายพันแน่นี่ยังไม่รวมค่าส่งอีกนะเนี่ยกินแกลบไปเดือนๆเลยกว่าจะได้มา ไอ้เจ้านี่ยอมใจในความติ่ง Attack on Titan ของแกเลยเว้ย
วันต่อมาขณะที่กันหนึ่งในสมาชิกแก๊งผ่าเหล่าพิภพกำลังแวะซื้อปาท่องโก๋ร้านเฮียตุย เฮียตุยก็ได้เล่าเรื่องประหลาดที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันก่อนให้ฟัง
เฮียตุ้ยน้ำเต้าหู้สี่ปาท่องโก๋สิบคู่เหมือนเดิม เลือเนี่ยนะเห็นตัวเล็กๆแต่กินจุเหมือนกันนะเนี่ยนะเป็นยักษ์กระเป๋าเนี่ยฮะ <laughs> โอ้ยยักษ์เยอะอะไรกันล่ะเฮียฉันก็ซื้อไปฝากไอ้เตไอ้ออฟมันนั่นแหละ เออแต่พอพูดถึงเรื่องยักษ์แล้วเนี่ยนะลือเคยได้ยินเรื่องของที่เขาว่ากันว่ามีคนเจอหลุมยักษ์หรือเปล่าวะเห็นอาแตนอีไปขอหวยที่นั่นเห็นว่าถูกเลขท้ายสองตัวเลยนะ มีเรื่องแบบนั้นเกิดขึ้นด้วยเหรอครับเฮีย
แล้วเฮียตุยก็เล่าเรื่องที่มีชาวบ้านที่บังเอิญไปเจอหลุมที่มีลักษณะคล้ายรอยเท้าของคนที่มีขนาดยักษ์กลางป่าที่อยู่ถัดออกไปจากหมู่บ้าน และยิ่งเมื่อมีคนไปขอเลขเล่นหวยก็มีคนถูกรางวัลไปหลายคนจนขึ้นชื่อในเรื่องขอความศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยเฮียผมว่าไม่ใช่หรอกมั้งยักษ์ยักษ์อะไรนั่นน่ะมีแค่ในหนังสือเท่านั้นแหละ เอาแต่อีว่ามาแบบเนี้ยนะว่างๆลือก็ลองชวนแม่ของลือไปขอหวยดูมั่งสิเพื่อจะถูกรางวัลเหมือนอาแตนเขามั่งอ่ะ โหยขานั้นไม่ต้องบอกหรอกเขาไปอยู่แล้วนั่นแหละเอองั้นผมไปเรียนก่อนนะเฮีย อ้าวก็นึกว่าลือจะไม่ไปแล้วนะเนี่ยนะเห็นว่าตอนนี้แปดโมงกว่าแล้วอ่ะ เวลาแล้วทำไมเฮียไม่บอกผมเล่า
กันลืมทุกสิ่งที่พูดคุยกับเฮียตุ้ยทันทีเพราะตอนนี้เขาเผลอเข้าเรียนสายจนต้องแอบปีนรั้วโรงเรียนย่องเข้ามาหลังห้องแทนโชคดีที่ดูเหมือนว่าคาบเช้าจะโฮมรูมกันอยู่อาจารย์เลยไม่ได้สนใจเด็กที่เพิ่งย่องเข้าหลังห้องแบบเขามากนัก
ไอ้ออฟไอ้เต้ อาจารย์เริ่มโฮมรูมไปยังวะ นี่ไงเริ่มแล้วเนี่ยเห็นว่ามีนักเรียนใหม่มาด้วยว่ะท่าทางเรียบร้อยเชียว
อาจจะกระทันหันไปหน่อยแต่ก็ช่วยกันดูแลเพื่อนใหม่กันด้วยนะจ๊ะ ยงจ๊ะไปหาโต๊ะว่างนั่งได้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเด็กใหม่ มานั่งตรงนี้สิวะ ได้ด้วยเหรอครับเฮ้ยอย่ามาหน่อมแนมสิวะเอ้านี่ไอ้กันกับไอ้เตเพื่อนข้าเองอ่ะไอ้สองคนนี้ไม่กัดเองหรอกมานั่งมานั่งมานั่ง ไอ้ออฟข้าไม่ใช่หมานะเว้ย ว่าแต่เด็กใหม่กินน้ำเต้าหู้ปะเอาเนี่ยข้าให้
แม้ว่ายงจะมีท่าทางเคอะเขินดูเหมือนคนเรียบร้อยไม่ค่อยกล้าพูดกับใครเพราะเพิ่งย้ายมาใหม่ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดกลัวใครจนถึงขั้นไม่พูดกับใครด้วยเลยจนในที่สุดแก๊งผ่าเหล่าพิภพก็ได้สมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามา วันหนึ่งในขณะที่แก๊งผ่าเหล่าพิภพกำลังเทรนการเล่น Free Fire ให้กับยงผู้เป็นสมาชิกใหม่อยู่นั่นเองบรรดาสมาคมแม่บ้านหรือแม่บ้านของทั้งสามหนุ่มที่มานั่งเมามอยที่บ้านของออฟก็มาพูดคุยซุบซิบกันถึงเรื่องที่มีถ้ำสมบัติบนเทือกเขานางพันธุรัตน์
จริงเหรอแกที่บอกว่ามีคนเจอถ้ำสมบัติน่ะมันเป็นแค่เรื่องเล่าไม่ใช่เหรอ ฉันเองก็ไม่แน่ใจหรอก ฉันรู้แค่ว่าวันก่อนไปขอหวยจากรอยเท้ายักษ์กับเขาบ้างอะนะ คนเขาก็ลือกันว่าน่าจะเป็นรอยเท้าของยักษ์ที่มาจากบนเทือกเขานางพันธุรัตน์แสดงว่าอาจจะมีถ้ำสมบัติจริงๆก็ได้นะเธอ เป็นเอามากนะเนี่ย แค่ไปขอหวยกับหลุมยักษ์แล้วถูกรางวัลมา ก็เชื่อเป็นตุเป็นตากับเขาเลยเหรอ
ถ้ำสมบัติบนเทือกเขานางพันธุรัตน์ซึ่งปัจจุบันถือเป็นอีกหนึ่งพื้นที่อนุรักษ์ของจังหวัดเพชรบุรี มีเรื่องเล่าขานว่าด้วยเรื่องราวของนางพันธุรัตน์นางยักษ์จากในวรรณคดีที่มีทรัพย์สมบัติมหาศาลซ่อนไว้ในถ้ำรวมถึงบ่อเงินบ่อทองรูปเงาะเกือกแก้วซึ่งเป็นของห่วงห้ามของนางยักษ์พันธุรัตน์ และเมื่อนางได้ตายลงร่างของนางจึงนอนกลายเป็นเทือกเขายาวเหยียดกินพื้นที่กลับมาถึงบริเวณถ้ำนั้นด้วย
แกว่าถ้ำสมบัติอะไรนั่นน่ะมันมีอยู่จริงไหมวะ ไอ้นี่ก็อีกคนวันก่อนเฮียตุ้ยก็เล่าให้ข้าฟัง ข้าไม่อยากจะเชื่อเท่าไหร่เลยอ่ะ ก็นั่นนะดิไอ้บ่อเงินบ่อทองที่ว่าเนี่ยมันก็มีแต่ในนิทานของน้องข้าเท่านั้นแหละ ถ้ำสมบัติน่ะมีอยู่จริงนะครับทุกคน ผมเคยเห็นมากับตาเลยละ
ก่อนที่แก๊งเหล่าวิภพจะตีกันไปมากกว่านี้ยงก็รีบห้ามทัพขัดขึ้นมาด้วยการเล่าเรื่องสมัยเด็กของตัวเองที่เคยไปเล่นบนเทือกเขากับเพื่อนๆจนหลงเข้าไปในถ้ำพันธุรัตน์และเจอสมบัติเหมือนอย่างที่เขาอ่านเจอในหนังสือนิทานของเต
ถ้าหากว่าทุกคนไม่เชื่อพรุ่งนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเองนะครับ
แม้จะรู้สึกแคลงใจในคำพูดของยงแต่สุดท้ายด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็มีมาทั้งสี่สมาชิกพาเหล่าพิภพก็มาหยุดอยู่ตรงทางขึ้นเขานางพันธุรัตน์ด้วยกันจนได้โดยนัดกันแต่งเป็นทีมนักสำรวจกันยกทีม
ไอ้ออฟจนถึงตอนนี้แล้วนายยังจะใส่ผ้าคลุมนี่อีกเหรอเนี่ย แล้วถามจริงๆเหอะนี่นายบ้าคนเดียวไม่พอหรือไงอ่ะยังจะให้ข้ากับไอ้กันแล้วก็ไอ้ยงใส่ผ้าคลุมนี่ด้วยอ่ะเพื่ออะไรก็ไม่รู้แล้วได้ข่าวว่าอีกไม่กี่เดือนนายน่ะจะใช้คำนำหน้าว่านายแล้วนี่นา เอ้าก็แก๊งผ่านเหล่าพิภพออกไปจนภัยทั้งทีนะก็ต้องนัดทีมแต่งตัวกันหน่อยสิบ่นกันไปได้โธ่ดูไอ้ยงเป็นตัวอย่างดิไม่เห็นบ่นสักคำเลย
ระหว่างที่เถียงกันในตอนที่ขึ้นเขามันร่วมหลายกิโลในที่สุดทั้งสี่สมาชิกแก๊งพาเหล่าพิภพก็มาถึงหน้าถ้ำขนาดใหญ่จนได้ถ้ำที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเด็กหนุ่มทั้งสี่ภายนอกดูเหมือนถ้ำปกติทั่วไปที่เคยเห็นตามในละครโทรทัศน์แต่ยงก็ยืนยันว่านี่คือถ้ำเดียวกับที่เขาเคยหลงทางมาเจอเมื่อหลายปีก่อน
นี่แหละครับใช่เลยถ้ำสมบัติที่ผมเคยเจอตอนเด็กๆเฮ้ยไม่น่าเชื่อว่าจะมีถ้ำสมบัติอยู่ที่นี่จริงๆอ่ะ มันก็ดูเป็นถ้ำธรรมดานี่นะ ข้าว่าไม่น่าใช่มั้งดูในยงมันหลอกแล้ว อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นสิครับ ตามผมมาเถอะ
ยงเป็นฝ่ายพาเพื่อนทั้งสามเข้าไปในถ้ำที่บรรยากาศภายในค่อนข้างจะมืดโดยต้องส่องไฟฉายจนลึกเข้าไปเรื่อยๆราวกับว่าถ้ำนี้ไม่มีทางออกและไม่มีจุดสิ้นสุด
ทำไมในถ้ำนี้มันเงียบเงียบวะ นั่นนะสินะเราต้องเดินลึกไปอีกนานแค่ไหนกันเนี่ยฮะยง ไม่ไกลหรอกครับ เราใกล้จะถึงห้องเก็บสมบัติแล้วล่ะครับ
ทันใดนั้นเองสมาชิกของทีมพาลาวพิภพก็รู้สึกได้ถึงเสียงลมแผ่วออกมาจากสิ่งที่ยงพามาเห็นตรงหน้า มันเป็นอุโมงค์ขนาดเล็กที่ถ้าหากเงี่ยหูฟังดีๆก็ยังเหมือนได้ยินเสียงดังไพเราะราวกับเสียงของระฆังใบเล็กแทรกมาพร้อมกับสายลมด้วย
ตามผมมานะครับทุกคน อะไรกันเนี่ยนี่เราต้องมุดเข้าไปในรูเล็กๆแบบนี้เหรอ อย่าบ่นมากเลยนะไอ้กันรีบๆมุดตามเข้าไปเถอะนะ
หลังจากใช้เวลาเดินกันอยู่สักพักยงก็พาเพื่อนทั้งสามมาอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งเป็นห้องเก็บคลังสมบัติเอาไว้มากมาย เท่านั้นยังอัศจรรย์ไม่พอยังมีบ่อเงินบ่อทองประกายระยิบระยับสมาชิกแก๊งพาเหล่าพิภพได้แต่ยืนอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็นตรงหน้า
ไม่อยากจะเชื่อเลยอะว่าจะมีสมบัติอยู่ที่นี่จริงๆอะแสดงว่าถ้ำของนามพันธุรัตน์ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าขานสินะ จริงด้วยยองแล้วนายรู้ได้ไงว่ามีสมบัติซ่อนอยู่ในนี้
และด้วยความไม่ตั้งใจหรือความซุ่มซ่ามของออฟออฟก็เผลอทำผ้าคลุมไหล่ตกลงไปในบ่อเงินบ่อทอง ทีแรกออฟก็โวยวายดังลั่นตั้งแต่ที่เขาซื้อผ้าคลุมของรีวายมาเขาก็ยังไม่กล้าจับซักเพราะกลัวเนื้อผ้าจะเสียรูป ทว่าเมื่อหยิบมันกลับขึ้นมาทั้งสามก็ต้องตกตะลึงเมื่อผ้าคลุมไหล่ได้เปลี่ยนสีกลายเป็นทองคำแท้
เฮ้ยผ้าคลุมกลายเป็นสีทองได้ไงอะทองจริงมันเนี่ย ให้ข้าพิสูจน์ให้ไหมล่ะว่าทองจริงหรือว่าทองปลอม เฮ้ยไม่ต้องยุ่งเลยโธ่จะหยุดเลยนะเว้ยไอ้กัน แต่ไม่อยากจะเชื่อเลยถ้าเอานี่ไปขายแล้วก็คงได้หลักแสนแน่ๆเลย
ทว่าขณะที่แก๊งพาเหล่าพิภพกำลังตื่นเต้นกับสิ่งที่เจอนั้นเองร่างของกันที่แย่งผ้าคลุมไหล่ทองคำมาดูก็เหมือนถูกฝ่ามือขนาดยักษ์คว้าตัวจับเอาไว้หมายจะบีบให้แหลก
เฮ้ยปล่อยนะเว้ยช่วยด้วยไอ้ออฟไอ้เตไอ้ยงช่วยข้าด้วย เกิดอะไรขึ้นน่ะเฮ้ยไอ้กันแกปล่อยเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย
ณรงค์เดช ณรงค์กร ทหารยักษ์ฝาแฝดผู้ได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่เฝ้าถ้ำสมบัติร่วมกับนายน้อยเจ้าของถ้ำขุ่นเคืองเป็นอย่างหนักดวงตาแข็งกร้าวมองเหยื่อที่ตัวสั่นกลัวไม่ต่างกับลูกไก่ในกำมือ เมื่อเห็นว่ามีมนุษย์หลายชีวิตได้บุกรุกเข้ามาแล้วยังเข้ามาวุ่นวายกับสมบัติของถ้ำอย่างบ่อเงินบ่อทองวิเศษอีก
ไอ้พวกมนุษย์ตัวจ้อย กล้าดียังไง ถึงได้แอบลักลอบเข้ามาที่นี่ฮะ ข้าละเบื่อกับการที่จะต้อง มาจัดการมนุษย์ที่โลภมากอย่างพวกเจ้า รอบนี้อยากตายแบบไหนดีล่ะจะให้ข้าหักคอหรือว่าจะเป็นอาหารพวกข้าภายในคำเดียวล่ะ <laughs>
วิธีไหนก็ไม่เอาทั้งนั้นนะแล้วผมก็ไม่ได้มาขโมยสมบัติด้วยปล่อยผมไปเถอะผมกลัวแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะณรงค์เดชณรงค์กรปล่อยเพื่อนข้าเดี๋ยวนี้
โดยที่ออฟกันเตไม่คาดคิดร่างของยงจากที่เป็นเด็กหนุ่มธรรมดาในตอนแรกก็เริ่มสำแดงอิทธิฤทธิ์อะไรบางอย่างจนใบหน้าเริ่มมีเขี้ยวทั้งสองผุดขึ้นมาจากมุมปากก่อนที่ร่างของยงจะค่อยๆแปลเปลี่ยนเป็นยักษ์น้อย กายของยักษ์น้อยตอนนี้สำแดงเดชให้มีขนาดตัวเท่ากับทหารยักษ์ที่จับตัวของกันเอาไว้ จนทหารยักษ์จำต้องปล่อยร่างของกันไปตามคำสั่งของยักษ์น้อยผู้เป็นนาย แต่สายตาก็ยังคงจับจ้องเขม็งทะมึงถึงหากเด็กหนุ่มชาวมนุษย์ทั้งสามคนคิดจะหลบหนี
ท่านยักษ์น้อย เหตุใดท่าน ถึงได้พาพวกมนุษย์มาที่นี่ จริงด้วยครับถ้าเกิดว่าพวกมนุษย์นำเรื่องนี้ไปแพร่งพรายให้ชาวบ้านรู้ขึ้นมาแล้วก็จะต้องเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาแน่เลยครับ
เพื่อนของข้าเป็นคนดีพวกเขาไม่ทำแบบนั้นแน่ข้าเฝ้าดูเขามาตลอดหลายปีถึงได้รู้
ความจริงแล้วนั้นยงหรือยักษ์น้อยก็คือเครือญาติเชื้อสายที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่ตนของนางพันธุรัตน์และเมื่อนางพันธุรัตน์ได้สิ้นชีวิตลงจนร่างกลายเป็นเนินเขายักษ์น้อยก็ได้รับเลือกจากชาวยักษ์ให้เป็นผู้ปกปักรักษาถ้ำสมบัติแห่งนี้ต่อไปร่วมกับทหารยักษ์แฝดอย่างณรงค์เดชและณรงค์กรที่คอยจัดการเหล่ามนุษย์ที่หลงเข้ามาหรือจงใจบุกรุกเพื่อขโมยสมบัติของถ้ำ เมื่อหลายปีก่อนด้วยความซุกซนและเบื่อหน่ายที่ต้องเอาแต่เฝ้าถ้ำแห่งนี้ยักษ์น้อยก็ได้แอบลงมาเที่ยวเล่นด้านล่างเทือกเขานางพันธุรัตน์โดยแปลงกายเป็นมนุษย์ทว่าด้วยความที่ยังใช้เวทมนต์แปลงกายไม่ชำนาญยักษ์น้อยในร่างของยงก็เผลอแสดงเขี้ยวยักษ์ออกมาให้เห็นจนถูกเด็กๆที่เล่นด้วยกันอยู่ดีๆในตอนแรกหันมาลุมรังแกแทน ด้วยความที่ยงไม่อยากเผลอทำร้ายอีกฝ่ายรุนแรงจึงไม่ได้โต้กลับ
เฮ้ยตัวประหลาดว่ะนี่แกเป็นใครล่ะเนี่ย ตัวประหลาดตัวประหลาดพวกเราจัดการมันเลย
เดี๋ยวหัวหน้าไอ้เจ้าพวกนิสัยไม่ดีอย่างพวกแกนี่ต้องโดนทีมพาลาพิภพสั่งสอนซะแล้ว
แต่อยู่ๆกลุ่มผ่าเหล่าพิภพที่มีทั้งออฟกันเตวัยเพียงห้าขวบในตอนนั้นก็ได้เข้ามาช่วยเอาดาบไล่ฟาดจนเด็กพวกนั้นร้องไห้งองแงวิ่งกลับไปฟ้องพ่อแม่ที่บ้านแทบไม่ทันแต่ยังไม่ทันที่จะได้ทำความรู้จักยงก็ต้องรีบกลับถ้ำไปก่อนที่ทหารแฝดทั้งสองจะออกติดตามหา แต่เพราะด้วยในตอนนั้นกลางคืนเกิดขึ้นเร็วเพราะเหตุการณ์สุริยุปราคาทำให้ร่างของยงเผลอคืนร่างเป็นยักษ์ชั่วขณะ และได้ทิ้งรอยเท้าขนาดยักษ์เอาไว้บนทางขึ้นเนินเขาก่อนที่อีกหลายปีต่อมาจะมีคนมาเจอจนเกิดเป็นความคิดความเชื่อไปต่างๆนานาว่ายักษ์อาจมีอยู่จริง
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมหลอกพวกนาย ที่ผมทำลงไปน่ะเพราะผมอยากเป็นเพื่อนกับพวกนายจริงๆนะ บ้าเหรอคิดมากนะถ้าพวกลุงๆเขากลัวว่าพวกข้าจะมาขโมยสมบัติแล้วก็นะ ข้าเอาผ้าคลุมเนี่ยไปคืนให้ก็ได้นะเพื่อเป็นการยืนยันว่าพวกข้าไม่ได้อยากทำแบบนั้นในสักนิดเดียวอ่ะ ใช่แล้วล่ะถึงพวกข้าจะรู้ความจริงแต่พวกข้าก็ไม่โกรธเอ็งหรอกไอ้ยง พวกเราเป็นเพื่อนกันได้นะ แต่ว่าพวกข้าเป็นห่วงอย่างเดียวเลยอ่ะถ้าเกิดว่ายงเผลอคืนร่างเป็นยักษ์ขึ้นมาอีกสักวันหนึ่งจะทำยังไงดีอ่ะ กันก็พูดถูกนะเราคงไปที่เมืองมนุษย์ไม่ได้แล้วล่ะถ้ามีโอกาสแล้วก็พวกเราคงจะได้เจอกันนะ
หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้นแก๊งผ่าเหลาพิภพก็เหมือนถูกลบความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของถ้ำสมบัติบนเขาพันธุรัตน์ไปจนหมดรวมถึงเรื่องของยงด้วย ทั้งออฟกันเตกลับไปเรียนหนังสือด้วยกันเหมือนเดิมและยังคงแวะเวียนกันมานั่งเล่นเกม Free Fire ที่บ้านของออฟอย่างที่ทำเป็นประจำ
เอ้ยเข้าทีมมาเลยทุกคนรออยู่นะไอ้เต้ไอ้กัน เดี๋ยวนะมีทีมใหม่มาท้าทายพวกเราสู้ด้วยว่ะ เออนั่นดิไม่คุ้นชื่อเลยนะดูท่าทางจะเป็นมือใหม่ด้วยชื่อแต่ละคนในทีมนี่เฉยเฉยอ่ะ เออว่ะชื่อยักษ์น้อยอะไรเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ชื่อนรงเดชนรงกรเนี่ยอีหยังวะ
เกมของพวกมนุษย์เนี่ยเล่นมันกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะครับ จริงด้วยนะท่านยักษ์น้อยเข้ามาในทีมหรือยังครับ
เข้ามาแล้วล่ะวันนี้ทีมของพวกเราน่ะจะต้องโค่นทีมของเหล่าผาพิภพเพื่อจะขึ้นเป็นที่หนึ่งให้ได้เลย
แม้ว่ายักษ์น้อยจะลบความทรงจำของอดีตเพื่อนสนิทไปแล้วเพราะเป็นทางเดียวที่จะปกป้องเรื่องของถ้ำสมบัติให้เป็นความลับต่อไปตามหน้าที่แต่มิตรภาพที่ออฟกันและเตมีต่อยงตอนนั้นต่อให้ลงไปบนโลกมนุษย์ไม่ได้แล้วตราบใดที่ด้านบนเทือกเขาไม่อับสัญญาณจนเกินไป เกม Free Fire ที่เคยเล่นด้วยกันเมื่อตอนนั้นก็ยังคงทำให้ยักษ์น้อยได้เจอกับเพื่อนของเขาเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง